ผู้เล่นตัวที่สิบสอง ของทีมฟุตบอลปทุมคงคา เบื้องหลังกองเชียร์มากกว่าเสียงร้องตะโกนคือความเป็นลูกน้ำเงินฟ้า ปทุมคงคา เฮ้ยเฮ้ยปอคอเว้ย เฮ้ยเฮ้ยปอคอเว้ย เป็นที่รู้กันว่าเป็นเสียงกูร้องก้องตะโกนจากกองเชียร์ปทุมคงคา ที่สร้างความฮึกเหิมให้กับเหล่านักกีฬามากมายขนาดไหน แน่นอนว่าการฝึกซ้อมและการเตรียมตัวของนักกีฬาเองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดชัยชนะ แต่ก็ไม่น้อยที่เสียงเชียร์นี้จะส่งผลโดยตรงต่อชัยชนะที่เกิดขึ้นเหมือนกัน เบื้องหลังของเสียงเชียร์เหล่านี้ ยังมีมากกว่าการเป็นการส่งแรงใจ เพราะหากนักกีฬาซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเราชาวปทุมคงคา ที่ได้รับการส่งเสริมมาให้เข้าแข่งขันนั้นได้รับชัยชนะ ก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของพวกเราชาวปทุมคงคาทุกคนมิใช่น้อยเลยทีเดียว กองเชียร์ก็เปรียบเสมือนกับผู้สนับสนุนหลักที่แปะป้ายแบรนด์ธงสีน้ำเงินฟ้า ซึ่งมีทั้งภาพลักษณ์ศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของพวกเราชาวปทุมคงคาห่อหุ้มอยู่ด้วย กองเชียร์ของชาวน้ำเงินฟ้าปทุมคงคา เป็นกองเชียร์ที่ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นกองเชียร์ที่เข้มแข็งคึกคัก แต่แฝงไว้ด้วยความมีมารยาทความสุภาพอ่อนโยน ตามวิถีแห่งสุภาพบุรุษปทุมคงคา เพราะทุกคนมีสายเลือดนักฟุตบอลที่รู้ในกฎกติกาและมารยาทเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่เสียบรรยากาศในการเชียร์ที่ส่งเสียงดุดัน หลอกหลอนประสาทอันสามารถสร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้คู่ต่อสู้อันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของคู่ต่อสู้มิใช่น้อยเลยทีเดียว การเชียร์ฟุตบอลของพวกเราชาวปทุมคงคานะครับ ไม่ใช่แค่การปลุกเร้าให้นักกีฬาได้รับชัยชนะเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเบื้องหลังของความเป็นลูกน้ำเงินฟ้า ที่บางคนเชียร์กันจนเป็นตำนานมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว สำหรับแอดมินเองก็ตามเชียร์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ยังเชียร์ไม่เลิก เพราะพวกเราตามเชียร์กันจนนักกีฬาของพวกเราชาวปทุมคงคา ติดทีมชาติได้สร้างชื่อเสียงให้ระดับประเทศและระดับทวีปมาเป็นจำนวนมาก รุ่นแล้วรุ่นเล่า และจะตามเชียร์กันจนกว่าจะเดินไปสนามไม่ไหวกันแล้วนะครับ ไม่ว่าศึกนี้หรือศึกไหน ขอเชิญชวนพี่น้องชาวปทุมคงคา ลูกน้ำเงินฟ้าทุกคนมาร่วมเชียร์นักฟุตบอลของพวกเราให้ประสบความสำเร็จกัน เพื่อภาพลักษณ์ศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของโรงเรียนปทุมคงคา อันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน ภาพแห่งความสำเร็จของทีมปทุมคงคาเหล่านี้ ล้วนเกิดจากความรักความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจของชาวปทุมคงคาทั้งหมดทั้งมวล ตั้งแต่ผู้บริหารโรงเรียน สมาคมนักเรียนเก่าปทุมคงคา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปทุมคงคา รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลโรงเรียนปทุมคงคา ซึ่งมีอยู่มากมาย และที่เหนืออื่นใดก็คือทีมผู้ฝึกสอนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจและแรงสติปัญญา ซึ่งบางท่านมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ก็ยังนำความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่อย่างโชกโชน มาช่วยเหลือทีมอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ